มันฝรั่งทอดกรอบ มะนาวลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดอะโวคาโดแจ่วนะคะเป็นคล้ายๆแจ่วกับ บ้านเฮานี่ค่ะเอาไว้จิ้มกับมันฝรั่งทอดกรอบนะคะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าเฮามีวัตถุดิบอิหยังแหน่ส่วนประกอบอิหยังแหน่ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะส่วนประกอบของเฮาก็มี อะโวคาโดค่ะ3หน่วยนะคะ ผ่าครึ่งแล้วก็เอามีดน่ะสับตรงในมันแล้วก็หมุนจักหน่อยค่ะในมันก็จะออกมาเลยค่ะเป็นแบบนี้แต่ว่าคันผู้ใดบ่กินหรือว่าปอกเปลือกแล้วบ่กินนี่ให้เอาบักนาวนี่ค่ะ บีบราดลงไปมันก็จะบ่ดำนะคันปอกแล้วบ่กินทันทีนะคะแล้วก็มีบักนาวนี่เรายังบ่รู้ว่าจะใส่จักหน่วยแต่ว่ากะว่าประมาณ2หน่วยนะคะ ก็มี ผักชีค่ะเอาทั้งก้านทั้งใบแล้วก็ต้นหอม2ต้นค่ะแล้วก็มีน้ำมันโอลีฟแล้วมีกระเทียมแล้วก็มีพริกค่ะพริกเขียวนะคะผู้ใดจะใส่หลายกว่านี้ก็ได้คันผู้ใดมักเผ็ดนะคะก็มีเกลือมีพริกไทย แล้วก็มี พาปริกาค่ะ นี่ค่ะส่วนประกอบของเราแล้วเราจะนำส่วนนี้ไปตำในครกของเราเด้อค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราจะนำพริกกับกระเทียมมาตำใส่กันค่ะก่อน ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เพิ่มพริก ลงไปอีกเด้อค่ะ ตำมันละเอียดจักหน่อยค่ะแล้วเราก็จะใส่ ต้นหอมกับหอมป้อมของเราลงไปค่ะ ผู้ใดมีรากผักชีก็ใส่รากผักชีลงไปเลยค่ะ เราจะโขลกให้หอมกับนี่เราละเอียดค่ะ อะโวคาโดของเราก็เอาไปกินเป็นสลัดก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดอยากดัดแปลงย้านมัน เบื่อกับสลัดเราก็เอามาเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ กิน จิ้มกับขนมปังก็ได้ค่ะ โครกก่อนหน้านี้เราตำพริกไทยนะคะก็เลยบ่ได้ล้างนะคะ ก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นพริกไทยเราก็ต้องได้ใส่คือเก่าค่ะ ต่อไปเราก็เอา อะโวคาโดเราลงไปเลยค่ะ ส่วนที่มันดำๆที่มันกินบ่ได้นี่ค่ะที่มัน ซ้ำมานี่เราก็บ่เอานะคะ เอาออก ถิ้มเลยค่ะ ผู้ใดจะปาดเป็นชิ้นน้อยๆก่อนก็ได้นะคะมันก็จะตำง่ายจักหน่อยค่ะ ก็ได้แล้วค่ะนี่ค่ะมุนขนาดนี้ค่ะผู้ใดจะมุนก็นี่ก็ได้นะคะ ผู้ใดบ่มักตำก็ปั่นเอาก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ เกลือค่ะ พริกไทยค่ะ ผงพาปริกาค่ะ ใส่บักนาวลงไปเลยค่ะ อย่างหลายก็สิใส่ประมาณ2หน่วยนะคะ แล้วก็เราก็ซิมเบิ่งว่าคันเรามักเปรี้ยวก็เติมเข้าไปอีกเลยค่ะ โอ้บักนาวน้ำหลายนะ ค่ะแล้วเราก็จะคน ให้เข้ากันค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันโอลีฟลงไปค่ะ น้ำมันโอลีฟประมาณ3ช้อนค่ะ3ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราจะซีมมึงนะคะ แซ่บแล้วค่ะแซ่บหลาย เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะจัดใส่ถาดเลยค่ะ เสิร์ฟเลย อะโวคาโดต้องหน่วยสุกนะคะหน่วยสุกแล้วค่ะที่สันมันจะ แข็งๆหน่วยแข็งๆนี่ใส่บ่ได้นะคะ ค่ะแล้วเราก็สิโรยด้วยพาปริกาจักหน่อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มันฝรั่งทอดกรอบเนาะ ค่ะยกมาเต็มถาดเลยค่ะเราก็จะไปกินกันเลย เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะคันมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำนะค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย